สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะอยู่ที่เกมแปะแมว Supreme Caishen นะคะประมาณ 1,500 เนาะอ่ะไปที่ bet สูงสุดเลยนะคะ มาเริ่มที่ bet สูงสุดเลย เรียบร้อยโอ้โหมาถึงเข้าโบนัส มันดีอะไรขนาดนี้นะวันนี้มาทุน 1,500 มาถึงเข้าโบนัส มันดีจริงๆมาแบบงงๆ10 free spin จ้ะ เริ่มค่ะ สวยๆ bet สูงสุดนะจ๊ะ561อะไร9รอบ ว้าว <gasps> ทุกคน เฮ้ยตัวตุ้มทองมาครบ3อันน่ะแล้วไก่มันโอ๊ย บ้าไปแล้ว โอ๊ยจะเป็นลม ช็อตเมื่อกี้ 8,000 กว่า เหลืออีก6 free spin ค่ะโอ้จะเป็นลมเธอเอ้ย 10,000 นะคะตอนนี้ เหลืออีก5 free spin น่ะ โอ้ยฉันจะเป็นลม เหลืออีก4 free spin ขอตัวสวยๆมานะ ประทัดนี้จะได้ไม่ค่อยเยอะหรอก ถ้าตัวนี้มาอีกนี้เป็นลม <laughs> ถ้าตัวนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ถ้าเป็นแบบ ครบ3ช่องมันจะกลายเป็นตัวไก่ลอยขึ้นมา เหลืออีก2 free spin นะ โอ้นี้น่าจะได้800 กว่าบาทเลยเนี่ย เหลืออีกรอบสุดท้ายนะ มาดูกันว่าจะได้ไปเท่าไหร่โอ้ยเยอะเข้าโบนัสเฉยเลยอ่ะ อ่ะสวยๆค่ะ 1,200 กว่าบาทแหละ 1,800 12,630 บาทกับการเข้า free spin แบบรวดเร็วมากๆมาแบบงงๆ บวกขนาดนี้ happy สิจ้ามากับทุน 1,500 บวก 14,000 ทุกคนกำไร 13,000 12,000 13,000 เลยอะเป็นไงกับเกมแปะแมว Supreme Caishen นะคะของค่าย Joker อยากเล่นอยากปังแบบนี้ไปลองเล่นก็ได้นะไปลองเล่นกันดูว่าจะปังแบบเราหรือเปล่านะอันนี้มาเล่นให้ดูแล้วก็แบบยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแบบนี้ก็โอเคแล้วป้าพอแล้วนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ